เฮ้ยอ้ามมึงไปเส มึงไปเรียนบ่มึงไปเรียนบ่คือดอก มึงไปเที่ยวกูดีกว่า
ไปใส่
เดี๋ยวกูพาไป
ไปก็ไป
ไปสัน
โอ้แม่ โอ้ไปใส่กันเบิดนี่ มุ้ยพออยู่เฮือนจักเทื่อ เดี๋ยวไปหาอาบน้ำไปโรงเรียนก่อน
มายังสู้ยังหน่อยสู้นี่นะ
มันมาเล่นบอลเลยเนาะ
ใต้เงินน่ะ
ในนี่ในท้องนี่มี
สู้เห็นเพียงนะ
เป็นบาซ่า
ใส่สู้มีเพียงมาจำกล้วยนะ
เด้
ใส่อามา เออสุดท้ายฟังโพหล่นมืออื่นนะ
โอเค
เออ
โอเค
ตกลง
เปิดร้านขายผมเลย ยาก
เฮ้ยเมื่อคืนนี่บอลเฮาเสีย
ฮะ
ฮะ
อีหลีบ่
อีหลีบ่
เออ
เสียก็เสียตัว
เออ
โทรศัพท์กูได้ซะ
เอ้าโทรศัพท์มึงก็หาใส่แล้วเนาะ
อ้าวเฮ็ดอะไรบัดนี้
เอ้ากูพามึงไปแทงซื่อๆเนาะกูบ่ได้ไปเล่นนำมึงได้ ป้าเฮา
ใช้เงินกูนะอาม
บ่มีแล้ว
แต่พอมึงจะให้กูมือดีสะ
บ่มี
โทรศัพท์มึงอยุ่งกูได้สะมึงใส่กูเฮ็ดได้ได้สะ
เอาไว้ซะก่อน
มึงให้กูมือได้
เอาเวลาเป็นมื้ออื่น
เออแต่กูให้โอกาสมึงมืออื่นให้กูมืออื่น
เออเดี๋ยวสิหาไปให้ดอก
เออเข้าใจ
เออ
อ้าวกระเป๋า เฮ้ย
เบอร์ เบอร์ เอาเอานี่เงินเจ้า
โทรศัพท์มึง
โอ้ย โตเป็นหยัง
ภูมิใจ
กลุ้มใจเรื่องหยัง
บ่มีเงิน
เอ้าแต่พอวังก่อนโตเอาเงินไปใช้หนี้โตเอาเงินในไสล่ะ
มาไปลักขโมยเขาแหล้ว
โอ้ยลักก็บ่เป็นหยังดอกแต่มื้อนี้เรามี อย่างหนึ่งมาให้โตเล่น
ไม่ยังเลย
ออกมาตู้หมอ
แป๊บเดียวเพื่อนหาก่อน
มันดีอยู่บ่เลย
ดีโตเอาไปแก้เครียด
ไปไป ใส่ผู้สาว
ไปไสก็ไปโอนหยังนำ
ไปไสก็ไปโอนหยังนำ
ไปเที่ยวมาอ้ายบ่
บ่บ่แม่นสเปก
พุ่นน่ะ
เฮ้ย เป็นได้เกรดออกแล้วสู้จบอยู่บ่
จบอยู่
โอ้ยสำเนียจบอยู่แล้ว
เฮาจบ แต่ว่าคนในห้องเฮาน่ะมีคนบ่จบอยู่สามคน
ไผแหละ
นี่เด้เหมือนอันนี้เด้บ่จบ เย้บ่อามจบเย้สวย
มาสวย
จบ
จบตั้งใจเรียน
บ่ตั้งใจเรียน
ต่อไปนี้สิเป็นคนดีดีกว่า สงสารพ่อกับแม่ที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ยากลำบาก หาเงินให้เราใช้ ขอเป็นคนดี ต่อไป
เฮ้ยอามไปไส
ไปข้างหน้า
วันนี้กูพาไปเล่นไปบ่
บ่ กูสิกลับเป็นคนดีแล้วตั้งใจเรียนแต่ตนพ่อกับแม่ไปก่อนเด้อ
บอกกูบ่เชื่อดอกเบิ่งแล้ว